สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูรายการจุลินทรีย์รายการของเราในวันนี้จะออกแนวรายการทำอาหาร แต่อาหารของเราเนี่ยไม่ธรรมดา เพราะรายการของเราคือรายการจุลินทรีย์จ้า อาหารของเราเนี่ยจะออกไปแนว go inter วัตถุดิบของเราเนี่ยต้องไปหาแถบในป่าอเมซอนกันเลยทีเดียว จะเป็นอาหาร fusion food ระหว่างอาหารป่า แต่ว่า go inter เราไปดูกันเลย สำหรับตัวแทนของเรานั่นคือคุณ ตี้ทรยศครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับช่วง COOKING ครับ วันนี้เราจะมานำเสนออาหารที่ทุกคนอาจจะนึกไม่ถึงเป็นอาหารที่ทำง่ายๆครับผม วันนี้เราขอแนะนำให้รู้จักกับเชฟบอสครับ
ครับ สวัสดีครับ
เชฟบอสเป็นเชฟจากเมืองฮานอยสปายซัมปรีซิมบุงสรุมปลัมปัมครับผมเป็นจากอูกันดาครับนี่ครับ วันนี้เชฟบอสจะมาทำอาหารอะไรครับ
สปาเก๊ตตี้ขี้เมากบครับผม
เป็นอาหารป่าเมืองนอกครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าต้องใช้อะไรกันบ้างนะครับ เราจะดูกันว่าต่อไปเราทำกันบ้าง เดี๋ยวขอทีมงานครับทีมงานคนหนึ่งครับผม
หัวนี่
หัว
เราไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับทิ้งกันเลยเอาไปแล้วครับ
ทิ้งไปครับ
ผมไปแล้วครับ
ครับผม เราใช้เนื้อส่วนขาครับ
ยังไงต่อครับ ส่วนขานี
เราเนื้อ่ล้วนๆเลย เพราะกระดูกเรา
ครับผม
ไม่กิน
ตอนนี้รู้สึกว่าเส้นของเราได้ยังครับ
สุกแล้วครับได้แล้วครับ
สุกแล้วครับมาดูตรงนี้ครับ ต้องทำยังไงต่อครับเชฟบอสครับผม
ตักครับ
ครับ มา เขียงามงามใช่ครับ มาเอาละครับคือตอนนี้เชฟบอสจะทำอะไรต่อครับ
จะเริ่มปรุงกันแล้วครับ อันนี้เป็นพริกกับกระเทียมครับ
นี่ ครับผม
เราใส่ลงไปเลย
นี่แน่บรรจงแล้วทำไงต่อครับผม
แล้วต่อไปเราจะใส่เนื้อกบครับ
เนื้อกบเลยนี่
เอก
พระเอกของเราเลยอยู่ไหนครับอยู่ไหน นี่คือเนื้อกบสับใช่ไหมครับ เนื้อกบสับใช่ไหมครับ
ครับผม
น่ากินนะครับแต่เชฟบอส
ครับผม
นี่ เหมือนหมูสับเลยครับเชฟบอสทำไมมันเหมือนครับเชฟบอสตอนนี้
เนื้อกบ
เนื้อกบของเราได้นะครับ
เริ่มสุกแล้วครับ
เริ่มสุกแล้ว
ครับ เราก็จะเริ่มใส่ผัก
ผักครับผมใส่อะไรก่อนครับเชฟบอส
ใส่ทุกอย่างพร้อมได้กันหมดเลยครับ
ไม่มีอะไรก่อนอะไรหลังเลยครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีทั้งนั้นนะครับใส่นะครับนี่
ครับผม ข้าวโพดอ่อนครับแล้วก็แครอทครับ
ข้าวโพดอ่อน แครอท
เราตามด้วยนี่ครับไทยสดครับ
พริกไทยสด
กระชายครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ
พริกชี้ฟ้า ชี้ดินได้ไหมพริกเนี่ยนี่ป้า
น้ำตาลครับ
น้ำตาลครับน้ำตาล ป้าปั๊บปั๊บปั๊บต้องใส่อะไรต่อครับเชฟบอสครับผมซีอิ๊วช่วยทางด้านรสชาติหรือว่าช่วยทางกลิ่นหรือช่วยอะไรนะครับ
ช่วยทางรสชาติ <coughs> และกลิ่นครับ
ใส่เส้นเลยนะครับนี่
มี
ทำให้อาหารป่าของเรามีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นครับผมด้วยการใส่เส้นสปาเกตตี้เข้าไปเลย
เอา
นี่ต้องคลุกนานนะครับเชฟบอสหรือว่า
ก็ให้เข้าๆกันนะครับ
เข้ากันเลยครับผมครับ
ครับนี่ครับ เดี๋ยวขอจานหน่อยครับ
จานไหนดีจานนี้เลยจานนี้เลยเหลืองๆเลย นี่ครับจานนี้เลยใส่เลยครับ มองครับผมมองกันหมด ช้าๆครับผมเชฟบอสนี่ค่อยๆบรรจงแม่มันน่ากินจริงๆ แม่สวยงามนะครับผม นะครับนี่ นะครับมีการตกแต่งครับเชฟบอส
ใช้ไม่ได้ครับ
ตกแต่งมันจะสวยงามขึ้นไหมครับหรือว่ามันจะเละๆครับ
ให้มันดูมีอะไรขึ้นมาครับ
นี่เป็นไงครับนี่น่ากินมากครับผมเห็นไหมครับ
ไม่เหลืออะไรเลยครับ
ทำกันตั้งนานนะครับเชฟบอส ครับผมเดี๋ยวก็ใครที่สนใจก็ลองไปทำกันดูนะครับผมว่าอาหารของเราเนี่ยทำง่ายจริงขอขอบคุณเชฟบอสนะครับขอบคุณเชฟบอสครับเดี๋ยวขอมอบรางวัลให้กับเชฟบอสนะครับเป็นรางวัลเป็นพวงมาลัยเล็กน้อยจากพวงมาลัยโมโม่ครับผมนี่ขอบคุณเชฟบอสมากครับผมเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม